To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
ใครว่าพี่ชนะตอนนี้กดหนึ่งไหมน้อง ใครว่าพี่แพ้กดสองไหมเอาไง แล้วเดี๋ยวรอรอดูตอนจบเกม ชนะกดหนึ่งแพ้กดสอง โอ้โห ตายแล้วแช่งกันขนาดนี้ เดี๋ยวเม้มเลยว่ะ เดี๋ยวเม้มโชว์เลยว่ะ เม้มเลย เม้มให้เด็กมันดู ถ้าอีเวนต์อยู่ถึงสิ้นเดือนก็น่าได้อยู่ ไม่มันเติม add เพื่อนมามันก็ไอ้นี่ได้แล้ว add เพื่อนมามันก็รับได้แล้ว skin วิปอะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
พี่วิวเซริก้าวะ วิปถูกแล้ว ที่กูเอา skin มาถูกปะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร
เล่น Tachi ตาที่ไม่ถึงสิบหรอกไม่ถึงสิบครั้ง เอามาเล่นป่าเล่นเล่นให้ดูว่าตัวมันโหดขนาดไหน
เฮ้ย ย่า เฮ้ยข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก เยี่ยม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ย่า เฮ้ย ฮ่า จงโหยหวน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ย่า ย่า มาหยุดข้าสิ เฮ้ย ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
สวัสดีวันนะสวัสดีครับ
จะถูกคลื่นกลืนกิน ดาบตัดคลื่น
Has been defeated. You have defeated an enemy.
เฮ้ยโตโลรัดกูทำไม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูจะหลุด อย่ารัดกูเพื่อ
Dragon and Slayer have appeared.
มึงว่าถ้าไฟมันก็มาดิไอ้เหี้ยแรงจังวะโอ้โหแรง แรงเกิน
Dragon has been defeated.
กูเกือบตาย มึงก็แรงโพด
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก คลื่นพัดพา เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออใจเย็น
อยู่นิ่งๆ
จะกินบะโบจะมาอีกไหมโอนานน้องประมาณชาติหนึ่งกว่าจะมา เฮ้ย มันอยากจะสุดทนกับเราอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
เก็บสวยนั่น
อยู่นิ่งๆ
ถ้าผ่านทาง
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืน
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ตกปลา <laughs> เอาเฮียเห็นแล้วถามทำเฮียอะไร เออ จะหลุดละมุดเอาไม้พ่อของกินนะตอนเมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวกูเปิดเสียงเข้ายังไม่ได้เปิดเสียง นะ
เฮ้ย
ปีศาจ คนเนี่ย
ย่าคลื่นพัดพา
เอ้า ก็คนตัวเฮียอะไร ก็คนจริงไอ้เฮียมึงให้กูตอบ
จงโหยหวน
เอาด
แนวป้องกันศัตีรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไปโจมตี
ดังคลื่นกระทบหินผา ย่า
An enemy has been
ป้อมเลนมังกร
คน
defeated.
ของเราถูกโจมตี
มาหยุดข้าสิ
ยี่นี่เราหรือเดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่นิ่ง
คำว่าอะไรวะ
ๆย่าเสียงคลื่นทะเล
กูไม่ได้อยู่ TikTok ไอ้สัสพูดได้
เป็นดังบทเพลงของมังกร
<laughs> ไอ้เวน พี่ยี่ได้เบียวเดี๋ยวแป๊บนึงกูเปิดเสียงมึงออก stream กันเดี๋ยวหากูบ้ากูคนเดียว
โจมตี
อันนี้อันนี้
เดสตรา
ลั่นลั่นเลย สวัสดีทักทายคนดูดิ
โจมตี
ประมาณยี่สิบล้านคนอยู่เนี่ย
อิกกี้
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
Dragon has been defeated.
จะบันทะลุวิญญาณของเจ้า
มันทะลุวิญญาณของเจ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นาคอสอีโว
Tower has been destroyed.
ตันมันใช้กี่ปอง
Your team has destroyed a tower.
ที่ไม่รู้อ่ะเป็นหมื่นอยู่แล้ว มันจะเหมือนเหมือนบัตเตอร์ไฟแหละมั้ง เฮ้ยลั่นลั่นดีเนาะเพื่อน
รวมตัว
ข้าคือดาบและโล่สูญสลาย
โอ้ยจะตีหาพระบิดามึงละโอ้ยเฮียกูตาย กูจะหลุด เดี๋ยวแม่งแจกเดี๋ยวแม่งปล่อย
คลื่นทะเล
อะไรให้เล่น skin ฟรี
เมฆหมอกและสายลม
เตรียมดาวล่วงได้เลย
กำลังเรียกหาข้า
เฮียซีซั่นนี้ เละ
Your team has destroyed a tower.
ช่วยดู
ย่า
เทวดัส
ย่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เสียงคลื่น ทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร ย่า
Slayer has been defeated.
มาหยุดข้าสิ ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
ช่วยดู เอาเลน
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยย่า
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ถึงกูเป็นแท้งสาขาสองอะ
มาหยุดข้าสิ
น่าเบื่อจริงตอนเปิดให้เล่นใช่ใช่
จงโหยหวน
เบื่อสุดก็พวกงองแงนี่แหละ
ฮะ
แต่พี่ไม่เปิดแชทนะเฮีย
ย่า
Your team has destroyed a tower.
เผื่อแม่งทะเลาะกันเผื่อเราเล่นอยู่มันอาจจะทะเลาะกันอยู่ก็ได้แต่เราไม่รู้ไงเราปิดแชท
เยี่ยม
โจมตี
กูไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นอะมึงจะด่ากันแล้วแต่พวกมึงอะ
บัตเตอร์ฟลาย
ย่า ย่า เสียงลมพัดและดอกไม้ ร่วงโรย
Dragon and Slayer have evolved.
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ย่า เฮ้ย เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของคน
Holy Dragon has been defeated.
ดาบของข้า จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า จงโหยหวน มาหยุดข้าสิ ดาบตัดคลื่น
ตัดที่อะไร กูตัดหญ้าเนี่ยตัดแต่ขึ้นแต่กูตัดหญ้า
ย่า
กูตีแทงเลยมาดิจับเลยจับเลยเพื่อนมึงไม่อยู่
คลื่นพัดพา ดังคลื่นกระทบหินผา
เออ กูเพื่อนกูซ้อนสวยจัด สวย ใส่เลยมันใส่เลยใส่เลยเออ สวยสวยสวยเดี๋ยวกูทำเวฟเอง
ฮะ ฮะ
ตัวมันเก่งจริงนะเว้ย
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
ขนาดที่เล่น ขนาดพี่เล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะไม่ต้องเก็บ stack เลยไอ้ฟันโง่ๆเลย
จะถูกคลื่นกลืนกิน
ตัวแม่งแรงจริง
เยี่ยม ย่า
ดาบปะดาบฟางกับดาบแดงอ่ะแรงเลย
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
ถ้าอยากเน้นไวก็เอาทารอนอีกทีนึงอ่ะว่ายืนวัดเลย
เฮ้ย
แต่มันเน้นใช้ skill หนึ่งไงมันอาจจะไม่ต้องเน้น
รวมตัว
เอาแม่งวัตเตอร์ไฟหลุดเดี่ยวโรนโด
โจมตี
ข้าคือดาบและโล่
อยู่เรียบร้อยนะมีเหลืองนะ
ของเกาะแห่งหมอก
วัตเตอร์ไฟเหลืองนะ กูปางตายวะ
คลื่นพัดพา เฮ้ย เออ จันทร์สาดส่อง
ช่วยดู ฮาจิ
เฮ้ย
บัตเตอร์ไฟตายไอ้เหี้ย
ย่า ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
Onslaught.
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพื่อนเล่นดีอยู่
คุย
เออ เยี่ยมงทักทายคนดูกูอย่างเงี้ยวะ เล่นหลอก
กูถามว่าตัวอะไรที่มึงเล่นอ่ะ
เสียงลมพัด
คน
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไม่มึงอะตัวละครมันชื่ออะไร
มากีบานะ กูพูดกับตายใช่
อุ้ย รอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้นี่ลุ้นของจริงกูมีของไงกูห้อยพระ ตลอดแต่กูไม่รอด
พระรอดแต่คนไม่รอด
เออเดี๋ยวมึงไม่รอดอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ย เดี๋ยวจมกาคากองตีนกู
เรียกค่าสี่ตัวก็สะทุนนะ
โอ้โหเหี้ย
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
เหี้ยมันด่าไม่เอาทรง
จะถูกคลื่นกลืน
ตัวมึงไม่ต้องใช้มานาเหรอ
ไม่ต้องใช้
ย่า
ก็คือแบบใช้ไอ้นี่ได้ตลอดเลยเหรอ
เออ skill มีก็กดไป
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
เฮ้ย
มาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวกูสอนเล่น
ข้าคือดาบและโล่
อืมกูเล่นไม่เป็นกูกูไม่ชอบ
ของเกาะแห่งหมอก
เอ้ย ฮา
ฮาเหี้ยอะไรสัตว์เดี๋ยวกูหัวร้อนเล่นเกมเหี้ยเนี่ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ เข้าทางมึงดิมึงชอบอย่างเงี้ยหัวร้อนๆเนี่ย
เยี่ยม คลื่นพัดพา
กูเล่นเป็นแต่อะไรรู้ไหม
ไปแล้ว
นาตาย่า
เออเล่นง่ายอยู่ ไม่มีที่อะไรฉีดอย่างเดียว
เออ
มาหยุดข้าสิ
รู้ว่ามันอยู่ไหน มาหากูวะ
นาคงนาคอสอะไรเนี่ยกูชอบนะแต่กูเล่นไม่เป็น
ดาบของข้า จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
เออมันเท่อะมันวิบับ ถ้ามาอะไรอะเกรี้ยวกราดจริงๆคำแรกก็แจกกลวยกันแล้ว ถ้ามาตอนเห็นลมรัดคิวจะโดนด่าว่าอะไรเนี่ย
ใครพิมพ์วะ
อ่าเฮียนี่ไม่รู้ความกระโดด
ย่า
ไว้
Onslaught.
แสดงว่าอันนี้ถือว่าเพื่อนเล่นเป็นนะ
Double kill.
ไม่ต้องถึงมือกูเลย
ฮะ
กูความชิวเลย หน่อยสัตว์กูเพิ่งชมไปหยก
Nice assist.
Shut down.
ๆอืม เอาตังค์ก่อนแล้วกัน มาตีไปยังวะ
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
กูลืมไปวันนี้จะเรียบร้อยไม่น่าทัน
เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร
เปิดเลยเปิดเลย
จันทร์สาดส่อง เฮีย ฮะ ดาบตัดคลื่น จงโหยหวน ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
นี่นี่ไม่รู้ความเดี๋ยวกันเอาเอาแม่งดิ
เฮ้ย ดังคลื่นกระทบหินผา
An enemy has been defeated.
อันตีหมดแล้วจบนะ จบนะ
Down.
จบนะจบนะ
Double kill.
เฮีย
Triple kill.
Nice assisting.
ฉันเห็นและรับรู้
เฮียกูตาย
Your team has destroyed a tower.
อยู่นิ่ง
เฮียกูโดนถังตีตายไปน่ะว่ามีสิทธิ์วะ
ๆคลื่นพัดพา
โดนคลิปยิงนี่เหี้ยนะ
ดีก่อน เฮียเดี๋ยวตายอาย
โดนคลิปยิงนี่สะสะไอ้เหี้ยสะทุนเลยนะ
เฮ้ย มีเว็บ
กูด่ายับเลยนะอดีตถ้ามึงโดนตายกับคลิปเมื่อกี้
เฮ้ยเฮีย
Slayer has appeared.
มันก็เกินไปว่ะไอ้หนุ่ม
The final battle.
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
มึงเอา dark เลยเพื่อนกูเลือดน้อย
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวกูตัด wave ให้มันอยู่บนตัวหนึ่ง
ย่า
An enemy has been defeated.
เพื่อนกูน่าจะไหวนะ
ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
ไม่ไหวเดี๋ยวกูเอาเอง
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
โจมตี
Double kill.
ดันเวฟมาดิ เดี๋ยวตัวเดียว
ไอ้เหี้ยตีเก่งแต่กับคีปไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมเลือดมันเลือดมันขึ้นเฮ้ย
มันอันตีมันอันตีมันดูดเลือดถ้าเราตียิ่งแรง มันจะยากอะไรน้องเอ้ยอย่าให้พี่แพ้มันยากหน่อยวะ มันอันตีมันถ้าเกิดว่าคนยิ่งตีมันมันจะมันจะเพิ่มเลือดไง ยิ่งตี damage แรงเท่าไหร่เลือดยิ่งเพิ่มเท่านั้น ตัวนี้มันเกรียนมันหัวแดง
โคตรโกงอ่ะ
ถ้าคอพวกข้างมันก็กระลุมตีไงไอ้เหี้ยนั่นก็ยิ้มหวานแล้วเลือดเด้งยับอ่ะ
เออ
ก็รออันตีมันหมดก่อนค่อยซัด
แต่มึงโง่แต่มึงกูเห็นมึงตีแต่คีปอะที่เก่งอะ
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ ชนะกันที่ป้อมเว้ยไม่ได้ชนะกันที่ฆ่ากันเข้าใจปะเออ
รู้
รู้แล้วเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์ด่าไม่สลด มึงว่าเลมึงว่าเลรสอะไรอร่อยสุดวะ กูคุยกับไข่อ่ะเหี้ย
พี่พี่ด่าอะไรมันก็ด่าไปดิ